22:27 นะครับคลิปนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับ รถเร็ว167นะครับกรุงเทพกันตังนะครับ เข้าตามเวลาเลยนะครับ แม่วันนี้รถไฟทำเวลากันดีนะครับ GA 4545นะครับ
ขอผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหัวหินที่นี่สถานีหัวหิน
อ๋อ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีหัวหินก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
โอ้โหเจอ รอดอนี่เองครับ
และเช็คว่าถูกต้องเรียบร้อยด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่167รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีกันตัง
ผมว่าแล้ว ทำไมวันนี้ถึงได้ตั๋วตู้ที่ 6นะครับ โอ้ใส่คนจะเยอะแน่เลยครับ
And the captain this train platform 1 is the rapid train number 167 from Bangkok to กันตัง
โอ้แน่นเลยนะครับ อ๋อ ไม่หมายเลขเลย
ขบวนที่167ออกจากสถานีหัวหินแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังทอง สถานีกุยบุรีสถานีประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานีต่อไปค่ะ
เสียงเอกลักษณ์นะ <laughs> วันนี้ชั้น3ทั้ง3คันนี่เต็มหมดเลยนะครับ ก็มีน้องๆรอดอนะครับ ก็เกือบจะเต็ม2คันแล้วนะครับ ก็เป็นสถานีหลังใหม่นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้ใช้งานเมื่อไหร่นะครับ